สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้องมาพ้อกันบรรยากาศเมืองอุดรเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสลักที่ไทยให้เบิ่งการเดินทาง เช้าๆรถก็สิหลายแน่จักหน่อย มือก็สิบ่ค่อยนิ่งเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าถนนนี่หยังนี่ <laughs> ถนนมิตรภาพ
มิตรภาพ
ของเมืองอุดรเนาะค่ะ การเดินทางไปทำงานของเฮามื้อนี้กะ รถก็หลายแน่ ถ่ายยาวไปครับพี่น้องเส้นทางเมืองอุดรเนาะ ชีวิตประจำวันการทำงานเฮามื้อนี้ บ่มีหยังหลาย ถ่ายถนนหนทางไป กล้องก็สิเต้นแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ไม่ได้ รถไฟเขียวไฟแดงอีกอะ ไฟแดงก็หลายหลาย ไม่สั่งแล้ว ไฟแดง หน้ากองบิน ไฟแดงหน้าหน้าค่ายประจักษ์เนาะบ่แม่นหน้ากองบิน การถ่ายเฮาก็สิไปสิ้นสุดหน้ากองบินพอดีเนาะมื้อนี้ เพราะว่าเขาไปในหันเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ตื่นเช้ามาก็เดินทางทำงานแต่ละมื้อ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดสะพานอิหยัง
ยูเทิร์น
ยูเทิร์น นกกองบิน ไฟเขียวอีกละ ไฟเขียวไฟแดงอีกละ เสื้อสีหอดสามไฟแดง ไม่ได้เข้าประตูนี่บ่ เครื่องบินพี่น้อง กองบิน ยี่สิบสามเนาะค่ะเนาะ เปิดไฟขึ้นละงามได้เสาอันนี้นะ ถ่ายถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้บ่ได้ไปเที่ยวทางใดดอก บรรยากาศเช้าๆฟ้าครึมๆมาให้เบิ่งกันมื้อนี้ ครึมมาหลายมื้อแล้วเด้เป็นอาทิตย์แล้ว ถือกล้องแบบบ่มีไม้กันสั่น ก็สิเต้นแหน่จักหน่อย แดงอีกแล้ว ไฟแดงที่สี่ที่ห้าจังสิฮอดหม้องเฮ็ดงาน อืมอืม ฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สารักขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
ครับ
ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สารักเด้อ บ๊ายบาย